เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมีทั้ง dungeon ใหม่ด้วยนะแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆมาอีกหลายตัวเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับกันแบบจัดเต็มที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวันและกิจกรรมแจกของรางวัลสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop อ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้เริ่มต้นนะครับเรามาดูในส่วนของ dungeon ใหม่กันก่อนดีกว่านั่นก็คือเจ้าดันเหรียญมังกรนั่นเองนี่เจ้าตัวนี้โดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าดันตัวนี้เนี่ยใครไม่เคยลงอาจจะงงนิดหน่อยนะเพราะว่าเจ้าบอสแล้วก็รูปแบบ dungeon เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุกวันเลยนะครับเรียกได้ว่ามีการ random กันแบบวันต่อวันเลยนั่นแหละซึ่งเจ้าบอสที่ว่านี้นะครับก็คือเจ้านี่มังกรแสงแล้วก็มังกรมืดเลยโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าบอส dungeon สองตัวนี้เนี่ยมันจะ drop เศษในการเอาไป craft rune ที่ไม่เหมือนกันด้วยตัวหนึ่ง drop เศษแสงอีกตัวหนึ่ง drop เศษมืดนะครับและอย่างที่บอกนะครับก็คือเจ้า dungeon นี้เนี่ยเขาจะมีการสุ่มบอสนะสมมุติว่าวันนี้เป็นบอสแสงมันก็จะเป็นบอสแสงไปทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นกันใหม่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะออกเป็นบอสแสงหรือว่าบอสมืดนั่นเองนะครับและนอกจากบอสที่จะสุ่มแล้วเนี่ยในส่วนของรูปแบบตัวดันก็ยังสุ่มอีกด้วยแต่ที่มันเด็ดกว่านั้นเนี่ยก็คือเจ้าห้องลับของดันตัวนี้นั่นเองอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพามาดูเจ้าวิธีการแลกเหรียญดันก่อนนะครับก็คือตั๋วดันนั่นแหละโดยเราเนี่ยสามารถเอาวัตถุดิบในเกมนะครับมาแลกเจ้าตั๋ว dungeon ได้ที่ตะลุงขาย dungeon ในเมืองบอดี้ไอซ์เลยนะครับนี่วิธีการแลกเนี่ยก็ให้เราเอาหินตีบวกนะครับหินแดงหินขาวอย่างละสิบก้อนแล้วก็เอาเหรียญมังกรอีกห้าเหรียญนะครับก็สามารถแลกตั๋ว dungeon ได้หนึ่งอันแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นที่ด้านล่างนะครับมันจะมีตัวโอบ dungeon พิเศษด้วยซึ่งเจ้าโอบตัวนี้เนี่ยทีเด็ดเลยท่านผู้ชมเพราะมันจะมีโอกาส drop ใน dungeon ตัวนี้นะครับก็คือระหว่างที่เราลงดันเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราจะได้เจ้าโอบตัวนี้ด้วยแต่ว่าโอกาสได้อาจจะน้อยสักหน่อยนะครับบางคนเนี่ยลงเป็นสิบรอบไม่ได้เลยสักอันนึงก็มีเหมือนกันนะแล้วเจ้าโอบตัวนี้เนี่ยแหละมันสามารถที่จะเอามาเปิดห้องลับตอนที่ใกล้จะจบดันได้นะครับอ่ะลงมาดูกันหน่อยดีกว่านี่รูปร่างหน้าตาห้องลับจะเป็นแบบนี้เลยมันก็จะเป็น monster กล่องสมบัตินะครับก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยแทบไม่มี damage เลยนะครับก็คือให้เราตีฟรีเลยพอเราตีมันตายเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ของ rare ด้วยไม่ของที่อยู่ในกล่องดูซะก่อนก็จะมีเป็นเอ่อเป็น rune ตัวใหม่เลยนะครับเป็น rune พี วี พี กับ พี วี อี แอม นะครับว่าจะได้ตัวไหนมีหินเจาะนะครับ random แต่เจาะแดงถึง ultimate เลยนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ random ตั้งแต่ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับไปจนถึง คิว ดับเบิลยู เจ็ด เลยด้วยและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของเอ่อพวกหินเกรดนะครับหินเกรดหกแล้วก็จะมีเป็นหู หูยูนเนาะแบบสุ่มวันเนี่ยครับอาจจะได้แบบหนึ่งวันสามวันเจ็ดวันอันนี้ก็แล้วแต่ดวงละแต่ทีเด็ดเลยเนี่ยก็คือใบออฟนั่นเอง มีทั้งใบออฟชุดแล้วก็ใบออฟอาวุธนะ เขาจะ random นะครับ ตั้งแต่ใบออฟระดับ medium ไปจนถึงขั้น ultimate เลยนะครับ แต่ย้ำก่อนว่าไม่ใช่ว่าลงทุกรอบแล้วจะได้นะ บางรอบเนี่ยก็ไม่ได้ นานๆทีอาจจะออกเป็นใบออฟมานะครับ แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าจะได้ใบออฟแบบไหนขั้นไหนนั่นเองนะครับ และยังไม่หมดนะครับ ยังมีส่วนของถั่วพัดแล้วก็ถั่ว superior อีกด้วยนั่นเองนะผู้ชม เรียกได้ว่าห้องลับตัวนี้เนี่ยโอ้โหมีทั้งของเว็บด้วยแล้วก็ของ rare เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าห้องลับตัวนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เจ้าโอบม่วงตัวนี้ในการเปิดนั่นเองนะครับ แล้วโอกาส drop เนี่ยก็ยากซะด้วยนะผู้ชมทีนี้เนี่ยต่อมาเรามาดูในส่วนของกิจกรรมในตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับนี่มีหลายตัวเลยตามหน้าจอนะครับ เริ่มจากตัวแรกอยู่ไหนเอ่ย อันนี้กิจกรรมคูณช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะอันนี้ข้ามไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นของกิลนะครับของกิลเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนรอบที่มันผ่านมานั่นแหละ อันนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มจากเจ้ากิจกรรมตัวแรกอยู่ไหนเอ่ยโอ้เดี๋ยวมันหายากจังวะ โดยกิจกรรมตัวแรกตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สิบไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาเลยนะครับและวิธีการเล่นเนี่ยง่ายมากเพียงแค่เราลง dungeon ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับและหลังจบ dungeon เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ลุ้นรับของ rare แล้วนั่นเองนะผู้ชมย้ำอีกทีนะครับว่าของ rare ที่เราจะได้เนี่ยมันจะได้จากกล่องบอสสุดท้ายก่อนจบดันนั่นเองนะครับโดยเจ้า dungeon ที่เขาจะให้เราลงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการแบ่ง tier dungeon ด้วยนะก็จะมีตัวระดับ silver นะครับระดับ gold แล้วก็ระดับ ultimate แล้วก็เหมือนเดิมนะผู้ชมสายฟรีอย่างเราเนี่ยก็ต้องลงระดับ silver นะครับซึ่งมันจะมีตั้งแต่เอ่อดันอะไรวะเนี่ยอันนี้ บี สอง เอฟ อันนี้น่าจะเป็นดันเขาฟ้านะครับแล้วก็โดดมาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปนู่นเลยนะครับมีบอลเขียวบอลส้มด้วยเอาง่ายๆมันก็คือพวกดันที่เราฟาร์มไหวบอดไหวนั่นแหละส่วนระดับโกเนี่ยโอ้โหอันนี้ยากเลยบอกเลยว่าอย่างตึงแต่สำหรับคนที่ดำตัวมาเยอะหน่อยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่ที่มันยากจริงๆเนี่ยก็คือเจ้า ultimate นั่นเองโอ้โหพวกเฟมเนสก็คือดันธาตุใหม่เนี่ยแหละบอกเลยว่าแม่งลงดีอย่างจนคือมันต้องใช้ gem ในการซื้อวัตถุดิบในการลงดันนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยดันมันก็ค่อนข้างโหดเลยด้วยนะรวมไปถึงนะครับเขายังมีดันพิเศษสองดันด้วยนะครับก็จะมีเมเซลกับอันนี้อะไรวะเนี่ยขวดขาวหรือเปล่าเอ่ยโดยเจ้าสองดันนี้นะครับมันก็จะมีของไอเทมพิเศษเนาะที่แตกต่างกันนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูของจากระดับ silver ก่อนดีกว่าก็คือของที่พวกเราสามารถบอดได้นั่นเองนะครับโดยอย่างที่เห็นนะครับว่าของ rare ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงสามารถเอาไปตั้งขายในตลาดได้เหมือนเดิมซึ่งอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับและของ rare ที่ว่าที่เรามีโอกาสจะได้เนี่ยก็จะเป็นพวกใบออฟนะครับทั้งชุดทั้งอาวุธเลยแต่ว่าจะเป็นขั้นแดงนะรวมไปถึงนะครับในส่วนผ้าคลุมเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นคุมซิกโอ้โหเดี๋ยวนะคุมซิกเพื่ออะไรวะเนี่ยไหนๆจะแจกเนี่ยแจกเป็นอาร์เคเดียมก็ยังดีแหมไม่ต้องถึงพาราเดียมก็ได้ อย่างน้อยมันพอขายได้หน่อยนะครับอันนี้มึงให้ซิกมาเลยส่วนหินเจาะนะครับก็จะเป็นหินแดงแล้วก็มอไซค์เนี่ยมี blue กับ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับแล้วก็จะมีหินเกรดหนึ่งถึงสามด้วยส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับอ๋อแล้วก็มีขวดเงิน M ให้ด้วยนะก็จะมี ห้าแสน หนึ่ง เอ็ม สาม เอ็ม นะครับซึ่งอีเจ้าขวดเงิน M เนี่ยบอกเลยว่าแม่ง drop ง่ายอยู่แล้วถ้ากิจกรรมมาแบบนี้นะเอาง่ายๆก็คือเราปั๊มฟาร์มดันไปเลยเนี่ยห้าหกร้อยรอบนะครับเงิน M ล้นตัวแน่นอนนะผู้ชมทีนี้ต่อมานะครับมาดูระดับ tier Gold ขึ้นมาหน่อยโดยใบออฟที่จะได้นะครับก็จะเป็นระดับขั้นขาวเลยนะครับทั้งชุดทั้งอาวุธเลยนะหินเจาะก็จะเป็นเจาะขาวนะครับมอไซค์ก็จะมี อาร์ ดับเบิลยู สาม กับ พี ดับเบิลยู ห้า แล้วก็ที่เหลือตามที่เห็นเลยนะครับของเนี่ยก็จะยกระดับมาจาก tier ที่แล้วค่อนข้างเยอะเลยนะผู้ชมส่วนเงิน M เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง เอ็ม สาม เอ็ม ห้า เอ็ม นะครับแล้วก็เอ่อจะมีเป็นหิน อี เอ็กซ์ หกเลยนะโอ้โหเดี๋ยวนะ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก อ่ะตามนี้ทีนี้พวก ultimate อันนี้ไม่ต้องพูดถึงโดยไบออฟเนี่ยก็จะเป็นขั้น ultimate อยู่แล้วนะครับแล้วก็มอไซค์เนี่ยจะเป็น คิว ดับเบิลยู เจ็ด ตัวเดียวเลยนะครับรวมไปถึงหินเจาะก็จะเป็น ultimate ด้วยส่วนบ้าคุมเนี่ยก็จะเป็นระดับ Demonite ไปนู่นเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับพิเศษหน่อยก็คืออีเจ้าเอ่ออีเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นกล่องสุ่มไบออฟมอไซค์ด้วยนะนี่อยู่ด้านบนสุดนะครับแต่เขาเขียนว่ามึงสามารถแลกเปลี่ยนได้เดี๋ยวนะแปลว่าในเกมมึงเอาไปขายได้วะเดี๋ยวขอดูในเกมแป๊บดิคือตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาลูดดูที่หน้าอีเวนต์ในเกมแต่ว่าไม่เจอเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดมั้งไม่รู้นะว่าขายได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเขาบอกว่าขายได้เอาเป็นว่าใครมีข้อมูลเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปกันด้วยก็แล้วกันนะครับทีนี้ส่วนอื่นนะครับนอกจากพวกของ rare พวกนี้แล้วเนี่ยหิน เอ็กซ์ ก็จะไล่ตั้งแต่ เอ็กซ์ เจ็ด ไปจนถึง เอ็กซ์ เก้า เลยนะและเงิน M เนี่ยก็จะมี ห้า เอ็ม เจ็ด เอ็ม แล้วก็ สิบ เอ็ม นั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเลื่อนลงมาหน่อยนะครับเราก็จะเห็นว่าอีเจ้ากล่องสุ่มไบออฟมอไซค์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาหินตีบวกไปแลกได้ที่ เอ็น พี ซี เมืองยูนเฮ้ยจริงปะเนี่ยแต่เขามีเงื่อนไขนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยให้แลกได้แค่สิบกล่องเท่านั้นนะครับโดยเราเนี่ยต้องเอาหินบวกแดงบวกขาวนะแล้วก็หิน Chaos เนี่ยอย่างละห้าเม็ดนะครับถึงจะสามารถแลกได้หนึ่งกล่องนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตมาชมหน่อยว่ามันจริงหรือเปล่านี่โอ้โหอย่างนี้เพลินเลยนะมีโอกาสลุ้นกันแล้วงานนี้อ่าท่านผู้ชมเจอแล้วนะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยมันใช้ของอย่างที่บอกเนี่ยในการแลกจริงๆด้วยโอ้โหแบบนี้ง่ายเลยนะผู้ชมทีนี้เนี่ยเรามาต่อที่กิจกรรมที่สองเลยนะครับนั่นก็คือเจ้ากล่องสุ่มพิชิตไอเทม rare เดี๋ยวนะกล่องนี้อีกแล้วโอ้ยกูว่าแล้วมึงไม่พ้นเติมเงินคือเจ้ากล่องที่ว่านี้นะครับก็คือเจ้ากล่องสีขาวที่อยู่ด้านบนจอนั่นเองนี่โอ้โหสุ่มทีหนึ่ง ห้าพัน gem สิบทีมันเท่ากับว่าสุ่มเก้าแถมหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ สี่หมื่ มื่นห้าพัน gem นั่นเองนะครับส่วนไอเทม rare เนี่ยก็ตามที่เห็นเลยเนาะมีกันแตก Chaos นะครับมีไบออฟด้วยโอ้แต่ว่าไบออฟเนี่ยขอดูหน่อยซิมีระดับโอ้โหระดับขาวเองนะผู้ชมราคาสุ่มก็แพงโอ้โหไบออฟน่าจะใส่ ultimate เข้ามาหน่อยทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูกิจกรรมที่สามกันดีกว่านั่นก็คือเจ้าภารกิจรายวันพิชิต dungeon นะครับนี่อันนี้เนี่ยมาตั้งแต่วันนี้เนาะไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาเหมือนกันเลยนะครับโดยเขาบอกว่าในการลง dungeon ที่กำหนดนะครับเราจะมีโอกาสได้ไอเทมพิเศษด้วยซึ่ง dungeon ที่กำหนดเนี่ยโอ้โหมันมีน้อยมากมันก็จะมีดันปีกใหม่กับดันปีกเก่านะครับแล้วก็จะมีดันนิกด้วยแล้วก็จะมีเอ่ออันนี้เป็นดันกุญแจเนาะเป็นแจแดงกับแจม่วงนะครับสำหรับใครที่งงนะครับว่าดันแจแดงแจม่วงคืออะไรนี่เดี๋ยวพามาดูเปิดมาที่หน้า dungeon นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเจ้าตัวนี้เลยโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยทางเข้าของมันนะครับก็อยู่ที่หน้าทางเข้านิกเลยใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับนี่มีแจแดงแล้วก็มีกุญแจม่วงตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็บอกว่าเวลาเราลงเจ้าดันพวกนี้แล้วเนี่ยแต่ละดันนะมันจะมีพวกไอเทม drop พิเศษเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเจ้าดันปีกนะครับทั้งปีกเก่าปีกใหม่เนี่ยเราจะได้เป็นขวด อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมานะครับแบบหนึ่งล้าน อี เอ็กซ์ พี อีกหนึ่งขวดแล้วก็จะได้กล่องสุ่มเงินเนี่ยปกติได้รอบละกล่องใช่ไหมก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งกล่องเป็นรอบละสองกล่องเลยนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมานะครับในส่วนดันนิกเนี่ยก็จะได้เป็นโอกาสนะครับในการ drop เจ้านิกเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับซึ่งปกติแม่งก็ drop ยากอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เบิ้ลอีกหนึ่งอันนะครับเอาง่ายๆก็คือมีโอกาสที่เราจะดวงโคตรดีแบบ drop รอบละสองอันเลยนั่นเองนะครับย้ำก่อนนะว่าต้องดวงโคตรดีเลยนะทีนี้ต่อมานะครับเป็นเอ่อเป็นดันแจแดงกับแจม่วงที่บอกเมื่อกี้เนาะซึ่งปกติเวลาเราจบดันเนี่ยเราจะได้เป็นเหรียญโทเค็นประจำ dungeon มานะครับปกติแล้วเนี่ยจะได้รอบละหนึ่งเหรียญนะครับแต่ว่าช่วงกิจกรรมเนี่ยจะมีเพิ่มให้แน่ๆอีกหนึ่งเหรียญกลายเป็นว่าจบหนึ่งรอบจะได้สองเหรียญเลยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาที่กิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดโอ้ยมึงมาวันเดียวนี่นะกิจกรรมอะไรเอ่ยเขาบอกว่าโอ้โหว่าแล้วมันคือกิจกรรมลอตเตอรี่นั่นเองนะผู้ชมซื้อคูปองลอตเตอรี่นะครับใบละ ห้าพัน gem โดยในเกมเนี่ยมีจำหน่ายทั้งหมด หนึ่งพัน ใบนะครับก็คือต้องแย่งกันซื้อนั่นแหละเสร็จแล้วเนี่ยใครได้รางวัลที่หนึ่งนะครับก็ถือว่าโชคดีไปที่เหลือเนี่ยก็เรียกได้ว่าโบกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันออกแนวเปลืองเงินแบบจัดๆเลยนะครับฉะนั้นเราจะข้ามทิ้งมันไปเลยเนี่ยมากิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเส้นทางสู่เกียรติยศนะครับอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาบอกผู้เล่นสามารถนำ Cabal Badge อ๋ออัปเดตนะครับช่อง Cabal Badge ของ เอ็น พี ซี ตัวยูนนั่นเองเอาเป็นว่าเรามาดูกันหน่อยดีกว่านี่ Cabal Badge เจ้าตัวนี้เลยหลังจากอัปเดตมาใหม่ มีอะไรบ้างเอ่ยโดยที่เขาอัปเดตมาใหม่เนี่ยที่เห็นแบบชัดๆเลยนะก็คือพวกมอไซค์เนี่ยเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ปกติเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยจะเอามอไซค์ พี ดับเบิลยู ห้า นะครับไปตั้งขายในตลาดนั่นเองคือมันเป็นไอเทมอันเดียวเลยนะครับที่ไม่ผูกมัดนะฮะผมก็จะแลกไปขายนั่นแหละรู้สึกว่าจะขายไปสองคันแล้วมั้งสองหรือสามคันเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมจบเกลี้ยงเอาเป็นว่าเราข้ามเลยดีกว่าเนี่ยแล้วก็มาที่กิจกรรมต่อมานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าพลังแห่งโชคนะครับกำลังรอผู้ถูกเลือกอยู่มึงใช้ภาษาเว่อร์ๆแบบนี้อีกแล้วกิจกรรมเนี่ยเริ่มแต่วันนี้นะครับไปจนถึงยี่สิบสองตุลาเหมือนกันเลยโดยเขาบอกว่าให้เรานะครับเอาไอเทมแฟชั่นส่วนหัวนะครับที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาแลกเป็นเจ้า Shiny Diamond นะครับที่ เอ็น พี ซี ตัวยูนเนี่ยแหละเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไอตัว Shiny Diamond ที่แลกมาเนี่ยไปแลกไอเทมอย่างอื่นต่อได้อีกทีนึงนะครับอ่ะมาไหนๆก็มาแล้วขอดูหน่อยนี่อยู่ล่างสุดเลยนะฮะร้านแฟชั่นหัวจัดไปครับผมแล้วก็นี่ไงเจ้าตัวนี้นี่ Shiny Diamond นะครับก็คือแต่ละอันเนี่ยมันก็จะใช้ไอเทมส่วนหัวที่ไม่เหมือนกันนะครับนี่ใครมีอันไหนก็เอามาแลกเป็นเจ้าเม็ดตัวนี้เนี่ยแหละเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเจ้าเม็ดตัวนี้นะครับมาแลกไอเทมที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนี่เจ้าพวกนี้เลยทีนี้มาถึงอัปเดตสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการปรับปรุงแก้ไขนะครับพวกของในเกมนิดหน่อยอย่างเช่นอันแรกเลยเนี่ยเขาจะมีสูตร craft ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือทาริสที่เราใส่กันสูงสุดปกติอยู่ที่บวกสิบใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะผสมทาริสได้แล้วนะครับเป็นบวกสิบเอ็ดหรือว่าที่หลายๆคนเนี่ยเรียกกันว่าทาริสผสมนั่นเองนะครับซึ่งใครที่เล่นเซิร์ฟเก่ามาเนี่ยอันนี้น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วหลักการในการแลกแล้วก็หาวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยน่าจะเหมือนกันเป๊ะๆกับเซิร์ฟเก่าเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับเขายังมีการเปิดสูตร craft ในส่วนของการทำ rune ขั้นสองเพิ่มมาด้วยก็จะมี rune Strength Index ระดับสองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft เจ้า rune พวกนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าหินมังกรธาตุมืดแล้วก็ธาตุแสงที่มาจาก dungeon ใหม่นั่นเองแต่ว่าใช้อย่างละร้อยก้อนเลยนะบอกเลยว่าหากันแบบยาวๆครับผม เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเกมอัปเดตช่วงต้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม